ข่าวด่วนแล้วครับทุกคน ก่อนจะไปฟังข่าวนี้นะครับ อุ้มฝากให้พ่อๆแม่ๆทุกคนนะครับ คอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ บอกเหตุผลทำไมถึงรักบอสโจ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้อุ้มจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ และวันที่ 14 ที่จะถึงนี้นะครับบอสโจและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาก็เตรียมเข้าห้องอัดแล้วนะครับสำหรับเพลงใหม่ น้ำตาอีหลาน้อยที่บอสโจเพชรบ้านแพงเนี่ยแต่งให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ เรียกได้ว่าน่าติดตามสุดๆสำหรับเพลงนี้นะครับ ใครได้ฟังไกด์แล้วบ้างครับ ฟังแค่ไกด์ยังขนลุกขนพองเลยครับทุกคน ถ้าตัวจริงออกมาเนี่ยจะขนาดไหนนะครับ และวันที่ 15 นี้นะครับเขาก็จะถ่ายทำ MV กันแล้วนะครับสำหรับเพลงน้ำตาอีหลาน้อย 15 ถ่ายทำ MV และก็ปล่อยวันที่ 19 ถ้าเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เกี่ยวกับ story น้องเนาะอุ้มว่าเพลงนั้นน่ะปังแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับ เรียกได้ว่าได้ใจแฟนคลับสุดๆเลยนะครับ แฟนคลับก็แห่เข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปเป็นกำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และเพลงนี้ก็เป็น story น้องโดยตรง อุ้มมองว่าปังแน่นอนนะครับ และเราทุกคนนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับได้ที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และก็แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้เลยนะทุกคนว่าเขามีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างนะครับ และวันที่ 19 เรามาฟังพร้อมๆกันนะครับ9โมงตรงนะครับ เดี๋ยวพี่อุ้มก็จะไม่พลาดที่จะมา recap อีกเช่นเคยครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับก็ฝากให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิง และก็บอสโจได้ และก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นะครับ ไปแล้วนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจบ่ดี ไคแน่แต่มี FC พอได้ส่งความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แบ้น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักโลกให้มันให้แกนกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีให้ ลังเทือกะนั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำซ้ำไว้16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักโลกให้มันให้แกนกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีให้ ลังเทือกะนั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำซ้ำไว้16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็น แสง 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 ตะเวน จ้า